ครับวันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ 15 อันดับพระลึกลับพระแปลกพระเซียนชอบกินตับและพระหายาก พระลึกลับที่จะคุยกันในวันนี้ไม่ได้หมายถึงพระสงฆ์องค์เจ้ารูปใดๆที่ทรงฤทธิเดชไปมายากแก่การพบเจอหรือเป็นแต่เพียงการเล่าขาน แต่หมายถึงพระเครื่องรางที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จัก ซึ่งจริงๆแล้วพระลึกลับนี้ก็คือพระที่รู้จักหรือเล่นหากันในบางกลุ่มบางพื้นที่ แต่ไปอยู่ในที่ที่คนอื่นไม่มีใครรู้จัก บางทีก็อนุโลมจากรูปลักษณะศิลปะว่าเป็นของท่านนั้นท่านนี้ ทำให้คนเล่นพระยุคใหม่ตกควายตามภาษานักนิยมสะสมพูดกันหรือโดนกินตับปล่อยเช่าในราคาที่ถูกกว่าความเป็นจริง เนื่องจากพระเครื่องเหล่านี้ไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว เมื่อโลกแห่งการติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะทางใดมีมากขึ้นโดยเฉพาะโลกออนไลน์ พระเครื่องต่างๆก็ยกระดับขึ้นสู่ความเป็นภูมิภาคนิยมหรือท้องถิ่นนิยม และมีการขยายวงกว้างออกไปก็เกิดการเล่นหามีราคาขึ้นมา เมื่อมีการพบเจอก็ตื่นเต้นดีใจว่าได้พระลึกลับเพราะคงขายได้กำไรอย่างท่วมท้น อีกประการหนึ่งก็คือบางทีพระลึกลับบางอย่างก็มีอภินิหารเหลือล้ำเป็นของที่หลวงปู่หลวงพ่อดังๆสมัยนั้นร่วมสร้างร่วมเสกหรือสร้างแล้วไม่แจกจ่ายใครคนมาพบเข้าจึงนำมาเผยแพร่ ทำนองนี้ในปัจจุบัน ก็มีมากพอสมควร และนี่ก็คือ15อันดับพระลึกลับพระแปลกพระเซียนชอบกินตับและพระหายาก ในชุดที่2อันดับหนึ่ง พระผงขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการพิมพ์ใหญ่ จังหวัดสมุทรปราการเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีวัดบาอารามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งวัดขึ้นชื่ออย่างเช่นวัดบางพลีใหญ่ในที่มีหลวงพ่อโตเป็นดังพระคู่บ้านขวัญเมือง นอกจากนี้ยังมีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงสถานวงการอย่างหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน ที่มีเครื่องรางเสือที่โด่งดังที่เล่นหากันอยู่ที่หลักล้าน นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเช่นกันนั่นก็คือหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว วัตถุมงคลของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการรุ่นแรกที่หลวงปู่จัดสร้างและเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนั่นก็คือพระผงรุ่นขุดสะ หรือที่ชาวบ้านคนเก่าแก่แถววัดกิ่งแก้วเรียกกันว่า พระบัวคว่ำบัวหงาย และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่น ถ้าไม่ใช่สายตรง ไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมาก ที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระบอกกันว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักแสนขึ้นไปนั่นเอง อันดับ2 พระชัยวัฒน์สามเหลี่ยมกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์วัดราชบพิตรปี 2466 พระชัยวัฒน์พิมพ์สามเหลี่ยมวัดราชบพิตรปี 2466 จัดสร้างโดยสมเด็จพระสังฆราช พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นชินวรสิริวัฒน์เนื่องในวโรกาสฉลองพระชนมายุครบ 65 ปี โดยมีพระพรหมมุนีแพรวัดสุทัศน์ซึ่งต่อมาได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชแพรเป็นผู้จัดพิธีและควบคุมดำเนินการจัดสร้าง ปลุกเสกโดยคณาจารย์ชื่อดังในยุคนั้น 60 กว่ารูป โดยปลุกเสกถึง 3 วัน 3 คืน จำนวนการจัดสร้างมีเพียงแค่ 1,000 องค์ มี 3 แบบก็คือแบบหน้าเดียว แบบหน้าเดียวเจาะก้น และแบบพิเศษ 2 หน้า ซึ่งวัตถุมงคลสมเด็จพระสังฆราชกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์เป็นที่นิยมและมีประสบการณ์ทุกรุ่น และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสมากที่จะปล่อยหลุดมือ หรือว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับ 3 เหรียญหล่อพระพุทธเจ้าเหนือพรหมพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย วัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปี 2522 ในปีพ.ศ. 2522 ทางวัดได้มีการจัดสร้างพระพุทธเจ้าเหนือพรหมขึ้นโดยหลวงปู่ท่านดำริให้สร้างจากชัยมงคลคาถาบทที่ว่าด้วยพระพุทธเจ้าโปรดเท้าพกาพรหมเพื่อเป็นพุทธนุสติ และใช้ในการปฏิบัติธรรม พระพรหมปี 2522 นี้ได้ทำการหล่อหลายวาระด้วยกัน ด้วยเนื้องานหล่อสมัยนั้นยังไม่ได้ทันสมัย เนื้อทองแดงและเนื้อทองเหลืองจึงหลอมไม่เข้าเนื้อกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้พระรุ่นนี้ ไม่เคยมีเนื้อหาที่ซ้ำแบบกัน พระเนื้อโลหะเป็นทุนวัดสร้างขึ้นจึงได้ขอเมตตาจากหลวงปู่ท่านปลุกเสกส่วนหนึ่ง ก็ถวายให้ท่าน และก็ไม่ได้ต่อโค้ดส่วนที่เหลือทางวัดก็นำไปต่อโค้ดให้ญาติโยมทำบุญ ปีนี้หลวงปู่ท่านเมตตาจารย์ทุกเหรียญ ทั้งเนื้อเงินซึ่งจัดสร้าง 237 องค์ และเนื้อโลหะผสมที่สร้าง 10,000 องค์ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับ 4 เหรียญหล่อพระคันธราชสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ ปี 2484 พระคันธราชเป็นพระพุทธรูปที่จำลองแบบมาจากพระพุทธรูปแกะสลักหินจากแคว้นคันธาระหรือคันธาราช ในปีพ.ศ. 2484 สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์เทพวรารามทรงสร้างพระกิ่งพุทธนิมิต ในคราวนั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคน ทรงร่วมพิธีสร้างโดยขอสร้างพระพิมพ์คันธาราชหล่อด้วยโลหะขึ้นเป็นสองพิมพ์คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก เททองในพิธีเดียวกัน โดยส่วนใหญ่เนื้อจึงใกล้เคียงกับพระกริ่งพุทธนิมิตอาจจะมีบางองค์ที่แตกต่างกันไปบ้างตามธรรมชาติของพระหล่อโดยโลหะ ถึงแม้จะเป็นเบ้าเดียวกันก็ตาม เนื้อก็อาจจะแตกต่างกันตามกระแสของโลหะหลากหลายชนิด ที่ผสมผสานในเบ้านั้น และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระบอกว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับ 5 พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์รุ่นฟ้าผ่าปี 2512 ถือว่าเป็นพระยุคแรกๆที่ท่านสร้างขึ้นด้วยตัวท่านเองเริ่มจากแกะพิมพ์และหามวลสารเพื่อหาทุนสร้างมณฑปในปี 2512 มวลสารสมเด็จฟ้าผ่าเป็นของวิเศษในตัวรวมทั้งของใช้ของหลวงพ่อมีทั้งก้นบุหรี่ชานหมากและดอกไม้แห้งบูชาในกุฏิผสมกับว่าน108อย่างผงอิติเจทรายเสก ใช้กล้วยน้ำว้าน้ำมันตังอิ๋วเป็นตัวประสาน เป็นพระยุคแรกๆที่สร้างชื่อในเรื่องของความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ในด้านพุทธาคมให้กับหลวงพ่อพรหมเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อปลุกเสกเสร็จก็เกิดเหตุการณ์ความอัศจรรย์ขึ้นโดยผู้ที่พกวัตถุมงคลรุ่นฟ้าผ่าของหลวงพ่อพรหมไว้ในกระเป๋าเสื้อ ถูกฟ้าผ่าลงมากลางร่างอย่างจังแต่กลับไม่ได้รับความ เป็นอันตรายแม้แต่น้อย จึงเป็นที่มาของชื่อเรียกกันติดปากว่าพระผงรุ่นฟ้าผ่า และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือว่าตกควายหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับ 6 เหรียญปกโพหลวงปู่ใจวัดเสด็จจังหวัดสมุทรสงคราม ปี 2498 หลวงปู่ใจท่านเป็นพระที่มีวาจาสิทธิ์ท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่ชาวแม่กลองให้ความเคารพนับถืออย่างมาก และวัตถุมงคลของท่านเป็นที่ยอมรับของนักสะสมพระเครื่องทั่วประเทศในด้านพุทธคุณ เหรียญนี้สร้างขึ้นเพื่อแจกให้กับผู้ที่ร่วมบริจาคทรัพย์เพื่อสร้างเสนาศาสนาต่างๆภายในวัด ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบหูในตัว มีการสร้างด้วยเนื้อทองแดงกะไหล่ทองและทองแดงเท่านั้น จำนวนการสร้างไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิประทับบนฐานซุกชี องค์พระพาดผ้าสังกติ สวยงาม ด้านบนองค์พระจำลองเป็นรูปใบโพธิ์มีซุ้มระฆังครอบ ขอบเหรียญมีเม็ดไข่ปลาล้อม ด้านหลังตรงกลางเป็นอักขระยันต์ไม่ปรากฏอักขระภาษาไทยใดๆ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่น ที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับ 7 พระกริ่งยอดฉัตรหรือกิ่งยอดหมุด วัดราชบพิตรกรุงเทพมหานคร ปี 2481 ในปีพ.ศ. 2481 เป็นวันมหามงคลฤกษ์ในพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ท่านได้สร้างพระกริ่งยอดฉัตรณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร เป็นเนื้อโลหะผสมอุดกริ่ง เป็นพิมพ์พระสามประกอบด้วยพระแก้วมรกต พระอังคีรส และสมเด็จพระกรมหลวงชินวร ซึ่งจัดสร้างเป็นพิธีใหญ่มาก มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปมาร่วมปลูกเสกอาทิ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อจันทร์วัดบ้านยาง หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเป็นต้น และมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมายรวมแล้ว108รูป ถือเป็นสุดยอดพระกิ่งที่เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณ สมเด็จท่านมีพระปรีชาสามารถนับเป็นปราชญ์ทางพระพุทธศาสนา ท่านทรงนิพนธ์ตำราและหนังสือสำคัญทางศาสนาไว้มาก ปัจจุบันยังใช้เป็นคู่มือศึกษาภาษาบาลีจนมาถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระบอกว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับ 8 พระเนื้อผงว่านน้ำมันพิมพ์นางกวักหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามหรือวัดบ้านแคจังหวัดชัยนาท ปี 2515 หลวงพ่อกลวยท่านเป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่งยุคกึ่งพุทธกาลหลวงพ่อมีปฏิปทาและ จริยวัตรที่งดงามท่านสำเร็จญาณชั้นสูงมีพลังกิจกล้าแกร่งหลวงพ่อท่านยังมีพระเวทพิทยาคมที่กล้าแกร่งมีวิชาอาคมสุดเข้มขลัง วัตถุมงคลที่หลวงพ่อสร้างขึ้นและทำการปลูกเสกนั้นเป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา และผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อว่าเป็นสุดยอดของดีเป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นเพื่อหวังผลทางด้านพุทธคุณ ชนิดที่แรงมาก เห็นผลและหวังพึ่งพุทธคุณได้แน่นอนผู้ที่ใช้บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อต่างมีประสบการณ์ให้เห็นกันทุกคนเป็นที่เล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ในมหาพุทธานุภาพที่หลวงพ่อปลุกเสกไว้ในวัตถุมงคล นางกวักเนื้อผงน้ำมันของหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทเป็นนางกวักเนื้อผงน้ำมันยุคต้นๆของหลวงพ่อซึ่งปัจจุบันหายากแล้วและนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่น ที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงที่จะปล่อยหลุดมือหรือตกควายหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับ 9 เหรียญพระพุทธชินราชหลังสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ ปี 2495 หรือเหรียญตุ้งติ้งซึ่งท่านเจ้าคุณนรรัตน์ อธิษฐานจิต เหรียญตุ้งติ้งนี้จัดสร้างเนื่องในโอกาสพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญวัดเทพศิรินทาวาส ซึ่งทราบกันดีว่าแล้วว่าท่านเจ้าประคุณสมเด็จท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ของเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิต เมื่อในปี 2494 สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ถึงแก่มรณภาพหลังจากได้สวดอภิธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีการเก็บสรีระท่านไว้เพื่อรอการพระราชทานเพลิงศพ บรรดาศิษย์ในสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ได้เห็นพ้องต้องกันว่าจะ มีการสร้างวัตถุมงคลเป็นที่ระลึกรายได้จากการให้บูชาจะได้นำมาใช้จ่ายในการจัดงานพระราชทานเพลิงศพ และส่วนหนึ่งจะได้นำเข้ามูลนิธิการกุศลในกิจการของวัดเทพศิรินทร์ต่อไป เหรียญพระพุทธชินราชด้านหลังเป็นรูปสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์พร้อมทั้งยันน้ำเต้า ซึ่งเป็นเหรียญขนาดเล็กและมีห่วงสำหรับแขวนติดกระดุมเสื้อ ต่อมาจึงนิยมเรียกกันว่าเหรียญตุ้งติ้ง และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงที่จะปล่อยหลุดมือหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับ 10 พระชัยวัฒน์พระครูสอนวัดมักกะสันกรุงเทพ ปี 2482 หลวงพ่อสอนหรือพระครูสอนวัดมักกะสันท่านเป็นศิษย์ของสมเด็จพุทธาจารย์มาหรือท่านเจ้ามาวัดสามปื้ม ผู้สร้างพระกิ่งล้มลุกที่โด่งดังในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยมีหลวงพ่อสอนเป็นผู้ช่วยในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ทางราชการได้ขอร้องไปยังพระเกจิอาจารย์ต่างๆให้ช่วยกันสร้างพระเครื่องและวัตถุมงคลเพื่อแจกจ่ายเพื่อป้องกันและเป็นกำลังใจให้กับประชาชนทั่วไป ดังเช่นพระกิ่งของท่านเจ้ามาพระชัยวัฒน์ที่หลวงพ่อสอนสร้างนั้น จะเน้นหนักไปทางด้านมหาอุดคงกระพันเป็นหลักซึ่งหลวงพ่อสอนได้จัดสร้างพระชุดนี้ขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2480 ถึง 2485 ซึ่งพระยุคแรกๆของท่านจะมีชนวนเก่าผสมอยู่มาก และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือว่าตกควายหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับ 11 เหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราชวัดพระบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2496 เหรียญหล่อโบราณพิมพ์พระพุทธชินราชวัดบรมธาตุ ปี 2496 หรือที่เรียกกันว่าเหรียญหล่อพระพุทธชินราชหลวงพ่อเพ็งวัดหน้าพระธาตุหรือรุ่นฉลองโพบัลลังก์ จัดสร้างขึ้นในสมัยพระครูวิมลวรการ หรือหลวงพ่อเพ็งทิตะธรรมโม ท่านได้ครองวัดเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่ 4 ในวาระฉลองกิ่งพระศรีมหาโพธิ์ที่อัญเชิญมาจากลังกา ในปีพ.ศ. 2496 โดยมีพิธีพุทธาภิเษกได้นิมนต์คณาจารย์ในยุคนั้นมาทำพิธีแบบครบครัน มีจำนวนการสร้างน้อยมากประมาณ 1,000 องค์ เป็นเหรียญหล่อโบราณที่มีกรรมวิธีการสร้างแบบปั้นหุ่นเทียนติดช่อชนวนโดยมีรูปลักษณ์ของเหรียญเป็นแบบชิ้นฟักแนวตั้ง แต่มีส่วนบนโค้งมนคล้ายตัวอักษรกอไก่หรือที่เรียกกันว่าซุ้มกอ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงที่จะปล่อยหลุดมือหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันอยู่ที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับ 12 เหรียญหล่อพิมพ์หลวงพ่อบ้านแหลม หลวงพ่อช่วงวัดปากน้ำจังหวัดสมุทรสงครามปี 2467 หลวงพ่อช่วงหรือพระครูวิมลศิราจารย์ วัดปากน้ำ อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นอดีตยอดพระเกจิอาจารย์ของลุ่มแม่น้ำแม่กลอง รุ่นราวคราวเดียวกับหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลม หลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อม หลวงปู่ใจวัดเสด็จ เหรียญหล่อพิมพ์หลวงพ่อบ้านแหลม หูหลัง ปี 2463 จึงเป็นรุ่นแรกของท่าน เท่าที่พบมีอยู่ด้วยกัน2เนื้อก็คือเนื้อสำริดแก่เงินและเนื้อทองผสม ซึ่งถัดมาในปี 2467 ทางวัดได้สร้างเหรียญหล่อพิมพ์หลวงพ่อบ้านแหลม ซึ่งหูจะอยู่ด้านบน พระเครื่องของท่านเท่าที่บอกกล่าวต่อๆกันมา ว่านอกจากจะมีหลวงพ่อช่วงปลูกเสกแล้ว ก็ยังได้นิมนต์พระเกจิที่เป็นสหธรรมิกดังๆหลายท่านหลายองค์มาร่วมปลูกเสกเช่นหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลม หลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อม หลวงพ่อเหมือนวัดกลางเหนือ หลวงปู่ใจวัดสดิษฐ์เป็นต้น ดังนั้นพระของท่านนับได้ว่ามีคุณค่าทั้งความเก่าและความขลังที่น่าสะสมยิ่ง และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงที่จะปล่อยหลุดมือหรือว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับ 13 เหรียญหล่อพระเจ้าห้าพระองค์ หลวงพ่อแช่มฐานุสโก วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม ปี 2516 พระครูเกษมธรรมนันท์หรือหลวงพ่อแช่มฐานุสโก อดีตเจ้าอาวาสวัดดอนยายหอม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ผู้สืบทอดเจตนารมณ์รวมทั้งพุทธาคมจากพระราชธรรมาภรณ์หรือหลวงพ่อเงินเทพเจ้าแห่งดอนยายหอม เป็นพระเกจิผู้เชี่ยวชาญวิปัสสนากรรมฐาน พลังกิจเข้มขัง เป็นพระนักพัฒนาสืบทอดเจตนารมณ์ตามรอยธรรมของหลวงพ่อเงินทุกประการ การสร้างพระเครื่องของท่านแบ่งเป็น3ยุค โดยเหรียญหล่อพระเจ้าห้าพระองค์ของท่านอยู่ในยุคกลาง และยุคนี้ สายานุศิษย์ได้นำมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากพระเกจิชื่อดังทั่วประเทศมาหล่อหลอมทำเป็นชนวน โดยหลวงพ่อปลุกเสกนานถึง1 เดือน พระเครื่องที่น่าสนใจในยุคนี้มีหลายรุ่น และเหรียญหล่อพระเจ้าห้าพระองค์ ก็เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจจำนวนการสร้าง 739 เหรียญเท่านั้น และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือ หรือว่าภาษาพระบอกว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับ 14 พระพิมพ์นาคปก หลวงพ่อภักตร์วัดบึงทองหลาง เนื้อทองผสม ปี 2485 พระหล่อโบราณพิมพ์นาคปกใบมะขามหลวงพ่อภักตร์วัดบึงทองหลาง สร้างขึ้นเพื่อแจกจ่ายเป็นขวัญกำลังใจแก่ชาวบ้านในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ราวปี 2483 ถึง 2485 โดยทำพิธีหล่อขึ้นที่วัดสุทัศน์อันเป็นต้นสำนักของท่าน โดยมีชนวนศักดิ์สิทธิ์ของพระกิ่งวัดสุทัศน์ผสมอยู่ด้วย พระนาคปกใบมะขามรูปแบบของพระนาคปกใบมะขามเป็นเนื้อชินโลหะผสมแบบโบราณ ด้านหน้าเป็นรูปสลักพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิ โดยมีพญานาคราชเจ็ดเศียรปกอยู่ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วพระนาคปกจะมีอานุภาพในด้านป้องกันปกปักคุ้มครอง และยังเป็นพระประจำ ของคนที่เกิดวันเสาร์อีกด้วย จึงถือได้ว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่ผู้ศรัทธาหลวงปู่ภักตร์แสวงหา สะสมนิยมบูชาเพราะสวยแปลกตาแบบโบราณแท้ๆ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงแล้วไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือว่า โดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับ 15 พระผงกลีบบัว พระครูใบดีกาเกลี้ยงวัดสุทัศน์ปี 2475 พระผงรูปกลีบบัว พระครูใบดีกาเกลี้ยงวัดสุทัศน์เป็นพระพิมพ์รูปกลีบบัวประกอบเส้นรัศมีขนาดเล็ก สร้างด้วยเนื้อผงขาวหรือเนื้อตระกูลพระสมเด็จและเนื้อดินผสมผงพุทธคุณ ท่านเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดสมเด็จพระสังฆราชแพรองค์หนึ่ง พระที่ท่านสร้างมีพุทธคุณด้านเมตตาค้าขายเป็นที่เลื่องลือ แม่ค้านิยมมากมีเรื่องเล่าว่าท่านได้นำไปแจกแม่ค้าที่บ้านเกิดของท่านปรากฏว่าแม่ค้าคนนั้นขายของดีหมดเกลี้ยงทุกวัน อุปมาดังชื่อผู้สร้างพระนั่นเอง ชื่อเสียงเกียรติคุณของพระครูใบดีกาเกลี้ยงโด่งดังขจรกระจายไปในด้าน วิทยายุทธพุทธาคมเป็นที่กล่าวขานกันมากองค์หนึ่งแห่งสำนักวัดสุทัศน์ ผงของพระครูใบดีกาเกลี้ยงแห่งสำนักวัดสุทัศน์ ได้รับการยกย่องมากที่สุดเล่น หาเล่ากันว่าผงที่ท่านลบอยู่ในกระดานนั้นขณะที่ท่านบริกรรมคาถาปลุกเสกจะเดินได้ประหนึ่งมดปลวกที่มีชีวิต พระกลีบบัวนี้มีส่วนผสมของปูนเปลือกหอยและน้ำมันตังอิ้วแต่ที่มีสีต่างๆเช่นสีเหลืองสีทองสีเทาสีเขียวและสีดำนั้น ได้มีการผสมด้วยสีฝุ่น และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรง ไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระ บอกกันว่าตกควายหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง ครับและนั่นก็คือ15อันดับพระลึกลับพระแปลกพระเซียนชอบกินตับและพระหายากในชุดที่2และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ